สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาอยู่กับแอดมินในวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายนเนาะจ้าเมื่อนี้แอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอดหนึ่งแนวทางแอดหวยใบชมพูเลขปลดหนี้แล้วก็ต่อด้วยชุดคัดเฉพาะนะพี่น้องต่อด้วยแนวทางควายนำโชคนะจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ๊ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดหนึ่งกันก่อนเลยแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กันยายนเนาะจ๊ะ ซึ่งชุดนี้เพิ่นก็ให้3ตัวเด็ดเม็ดเดียวเจาะเน้นฟันแทงเนาะจ้ะนั่นก็คือ485ต่อด้วย385 387 503 530แล้วก็603เนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางชุด2ตัวบนล่าง84 85 86 87 03และ30เด้อพี่น้องเด้อชุด2ตัว84 85 86 87 03 30ชุด3ตัวเน้นให้485ต่อด้วยตัวรอง385 387 503 530และ603จ้าแนวทางแอดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของ แอดหวยใบชมพูเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กันยายนพี่น้องซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้ให้ ชุด2ตัวบนล่างเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นสูตรคำนวณใหม่เนาะจ้ะสูตร2ตัวบนล่างก็คือ03 11 89และ57เด้อจ้า03 11 89และ57แคปไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาต่อกันที่แนวทางของเลขปลดหนี้กันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย16กันยายนชุด3ตัวบนที่เพิ่นให้ก็คือ963และก็964ย้ำกันอีกรอบนึงแล้วจ้ะ963แล้วก็964ต่อด้วย2ตัวล่างเพิ่นก็ได้ให้56 57และ59แล้วจ้ะเลขปลดหนี้56 57และ59มาต่อกันที่แนวทางของ2ตัวตรงๆแล้วจ้ะรัฐบาลไทย16กันยายน2ตัวตรงๆก็คือ70 16 39และ69แล้วจ้า70 16 39และ69จ้ะแนวทาง2ตัวบนตรงๆบ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดคัดเฉพาะนะพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทย16กันยายน 2565ซึ่งชุดคัดเฉพาะก็คือ592นะพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว592ต่อด้วยชุด2ตัว5992และ25พี่น้อง5992และ25 3ตัวเม็ดเดียว592ชุดคัดเฉพาะเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางควายนำโชคเราจากรัฐบาลไทย16กันยายนซึ่งก็เป็นสูตรใหม่แนวทาง2ตัวบนล่างซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข27 28 37 38ย้ำกันอีกรอบนึงเนาะจ้ะ27 28 37และ38เด้อพี่น้องเด้อแนวทางควายนำโชคแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดหนึ่งซึ่งเป็นแนวทาง3ตัวบนตรงๆเนาะจ้ะต่อด้วยชุดแนวทางแอดหวยใบชมพูเลขปลดหนี้แล้วก็ชุดคัดเฉพาะ แคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นเทียบตัวเลขกันเด้อจ้ะเอาไว้เลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า